หยุดรังแกฉันนะ เดี๋ยวฉันต่อยแกนะเว้ย ฮะหน้าอย่างแกเนี่ยน่าจะต่อยคนอื่นได้เจอหมัดกูหน่อย จำไว้นะเจ้าทึมแกน่ะไม่มีวันเอาชนะฉันได้ลุกขึ้นมาหาพี่นี่ไงเราโดนอีกรอบนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับเวลาที่คนนั้นอ่อนแอและเป็น loser ในชีวิตจริงการโดนบูลลี่จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆในโรงเรียนคุณในร่างมนุษย์ตอนนี้อ่อนแอเกินไปที่จะไปบวกกับบูลลี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องละทิ้งความเป็นมนุษย์และหวนคืนสู่สัตว์เดรัจฉานนะครับซอมบี้แมนยังไงล่ะ มันจบแล้วเพื่อนเบคอนฉันจำได้ว่าแกบูลลี่ฉันในโรงเรียนตายซะแกตาย โอเคดูเหมือนว่าเราต้องการการฝึกนะครับ <laughs> แกเคยทำร้ายร่างกายฉันแกไม่รอดแน่เจ้าหัวเบคอนมามาใหม่อีกทีนึง แกจะทำอะไรนี่ไงล่ะฆ่าทิ้งเลยเป็นไงกลายเป็นซอมบี้อะไรเด็กหน่อยเดี๋ยวลืมบอกชื่อเกม by the way นะครับวันนี้เราอยู่กันในซอมบี้ปะทะเพื่อน Simulator เป้าหมายหลักในเกมนี้คือการกลับไปล้างแค้นเพื่อนเราเว้ยกลับไปล้างแค้นคนที่เคยบูลลี่ฉันในอดีตและในวันนี้นั้นฉันมาเอาคืนแล้วตายซะแกตายอืมฆ่าเลยเป็นไงล่ะตายซะเรียบร้อยได้เวลาแพร่พันธุ์แล้วเมื่อก่อนนั้นฉันเคยเป็นลูกน้องแกแต่ตอนนี้แกมาเป็นลูกน้องฉันแล้วเจ้าพวกกระจอกอืมแก แม่งทำไมมันอึดจังวะรั้วอึดเกินเดี๋ยวขอเวลาไปฝนเขี้ยวเล็บก่อนนะแกรออยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเวลาไปฝนเขี้ยวเล็บก่อนโอ้ของฟรีแป๊บหนึ่งนี่อะไรเนี่ยคูณห้า คืออะไรวะเนี่ยคูณสิบคูณสิบห้าโอ้แจ่มเลยอย่างนี้กูกูไม่ต้องฝึกแล้วเอาล่ะคุณซีได้เวลาตายแล้วผมรู้ว่าเมื่อก่อนคุณนั้นเคยบูลลี่ผม แล้วเขาเคยบูลลี่กูตอนไหนวะเอาเป็นว่าเขานั้นเคยบูลลี่ผมเมื่อชาติปางก่อนนะครับถึงแม้ว่าผมจะจำไม่ได้แต่ว่าผมนั้นต้องฆ่าเขาตายอยู่ดีแม่ตายซะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยสมองบวกหนึ่งว้าวว้าวโอ้บวกหนึ่งสมอง คนต่อไปคุณเบลอย่างนั้นเหรอมันจบแล้วคุณรู้ว่าคุณนั้นเคยทำอะไรกับผมไว้ในอดีตและผมนั้นจำได้ไม่ลืม เดี๋ยวจริงๆแล้วคุณเบลไม่เคยทำอะไรกูนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรมันจบแล้วถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยบูลลี่ผมแต่ผมนั้นจะบูลลี่คุณอยู่ดีฮ่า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 เอาละสมองอันที่สองอืมกินสมองเลยผมอยากจะรู้นะครับว่าสมองมันทำอะไรได้โอ้ไม่นะ สมองเป็นเงินตราในการเปิดไข่อย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นจะต้องรีบแล้ว ขอร้องเอาสมองมาให้ผมสามอันเถอะ และผมนั้นจะได้ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ได้สักทีหนึ่ง คือสิ่งที่ผมงงกับเกมนี้นะครับ ก็คือซอมบี้ที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย แต่ละคนเว้ย เวลามันโจมตีรั้วกั้นเนี่ย มัน no damage เห็นไหม ถามจริงสรุปแกทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เรียกได้ว่าทำตูดอะไรไม่ได้ ทำตูดอะไรไม่ได้เลย เหมือนกับแบบมาเป็นหมาหมู่ไง ให้คนอื่นกลัวเฉยๆ แต่ทำห่าอะไรไม่ได้นะครับคุณผู้ชมได้แต่เห่า โอ้โห หลบอยู่หลัง barrier โอ้โห สบายเลยนะ สบายเลย คิดว่าอึดนักเหรอฮะ ดูเจอกู มันจบแล้วครับ มันจบแล้วอุซอ เรียบร้อย เอาละได้เวลากินสมองได้แค่อันเดียวเนี่ยนะ แล้วต้องมาเริ่มเล่นใหม่โหเลยเว้ยสมองมันได้น้อยเกินน่ะผมอยากเอาสมองเพื่อนเราออกมาแทน กูเอาสมองเพื่อนกูออกมาแทนได้ไหมวะ ไม่เป็นไรได้เวลาเปิดไข่ฟองแรกโก
Brand new.
ได้แบบ rare วันนี้มีนกสีฟ้า อืมคูณสาม boost โอ้ผมมองว่ามันได้เวลาเติมแล้วนะครับคุณผู้ชม วี ไอ พี เว้ยเพื่อที่เรานั้นจะได้ฝึกการเอ่อฝนเล็บครับผมกับนักกล้ามสีทองระดับ epic ต้องพูดว่าเป็นหุ่นนักกล้ามสีทองดีกว่า Attack Speed คูณสองอย่างนั้นเหรอ ราคาแพงมาก ไม่จริงอ่ะ โอ้โห ราคาแพงมาก แต่โจมตีเร็วกว่าเดิม โอเคใช้ได้อยู่ ต่อไป Double Brain อันนี้ผมคิดว่าจำเป็นนะครับจำเป็นมากด้วย เพราะว่าการที่เรานั้นจะได้สมองแต่ละรอบเนี่ย มันได้น้อยเหลือเกิน เอาล่ะได้เวลา rampage แล้วไอ้หนุ่มน้อยมานี่ นะ ดู ดูพลังกูซะก่อน มีเป็นพันเนี่ย อืมกินสมอง เรียบร้อยได้มาสองนะครับ คราวนี้ผมจะได้ speedrun ได้สักทีหนึ่งมาได้มาหกแล้ว สามารถเปิดไข่ได้สองฟอง ผมมองว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวคูณ ให้กับเรา โอเค ผมจะไม่บ่น เพราะตัวนี้มันก็ดีมาก มัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะแต่ตัวที่แบบโหดที่สุดนะครับก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์
Brand new.
โอเค ไม่เป็นไร คูณ หนึ่งจุดห้า Are you kidding me? ตัวนี้มันคูณสามนี่ หนึ่งจุดห้า อืม คราวนี้ผมเติมซื้อ auto combat ด้วย นะครับ เป็นไง auto combat กูเลยนะเว้ยแม่ไม่ต้องเล่นเอง <laughs> เน้นสบายนะครับ อันนี้คือเน้นสบาย เน้น เอ เอฟ เค สำหรับใครคนไหนที่แบบไม่มีเวลานะครับ คุณก็แบบเปิด auto combat เอาไว้ แต่ข้อเสียคือคุณต้องเสีย เก้าสิบเก้า Robux ในการปลดล็อก เออไม่ค่อย epic เท่าไหร่ หลับตานะครับ หลับตาคุณไม่เห็นผมซื้ออะไรทั้งนั้นเว้ย คือมันขึ้นเด้งหน้าตรงที่มาแล้วแบบอดใจไม่ไหวนะครับ อดใจไม่ไหวจริงๆ โอ้ ตัวนี้มันใช้สมองเท่าไหร่ในการเปิดนะ สิบห้า อย่างนั้นเหรอ เปิดสักสองตัว Common ไม่นะเพื่อน ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำแบบนี้
Brand new.
Dude dude โอ้โห คูณ หนึ่งจุดห้า พี่มึง กูแบบเสียงหลง โคตรกาก ไม่ไหวแล้วปลดล็อกไปที่ต่อไปเลยละกัน เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันจะใช้โค้ดฟรีไว้ฟรีเพชร เฮ้กูจะได้สัตว์เลี้ยงฟรี มันจบแล้วเพื่อน I love ของฟรี Verify โอ้ you get Skibidi <gasps> ไหนวะ Skibidi เพชรเหรอ คูณ หนึ่งจุดแปด โคตรกระจอก แต่มันระดับ Epic มัน Epic นะเว้ยทำไมมึงคูณแค่ หนึ่งจุดแปด วะ มึงทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่นนะ นะครับ ผมได้เพชรฟรีมาหนึ่งตัวด้วย ผมมองว่าเพชรตัวนี้น่าจะโหดกว่า Skibidi ไหมโห โหดกว่ามาก โหดกว่ามากเลย บัดซบที่สุดเลย เปิด auto train แม่งเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วเน้นสบาย เดี๋ยวผมจะ train ไปสักเท่าไหร่ดี สามพัน สามพัน ก็น่าจะเคลียร์ที่ตรงนี้ได้แล้วมั้งอ่ะกดพอก่อน นี่เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในการเปิดไข่หนึ่งฟอง เกินไป นะเกินไป โอ้โห แค่ที่แรกก็ สามพัน แล้วกูจะไหวไหมวะเนี่ย อืม ไม่เป็นไร ค่าหักคอ คุณเบลมันจบแล้ว ค่าหักคอ ลูฟี่คุงมันจบแล้วเหมือนกันค่าหักคอ นี่บวกทีสิบนะครับ ให้เอาว่ะ หมายความว่าเราได้สมองทีละเอ่อยี่สิบนะครับ เพราะเรานั้นมีคูณสองไง ขอโทษด้วยนะคุณผู้หญิง หักคอ ลูฟี่คุงหักคอ เรียบร้อย มึงไม่ได้เป็นราชาโจรสลัดแล้ว อืม ที่สุดท้ายมันจะได้เท่าไหร่เนี่ย อย่าบอกว่าได้แค่ยี่สิบเหมือนเดิม ใช่ ยี่สิบเหมือนเดิม แม่งเอ้ย มาตะเกียบไปฟาร์มมาประมาณ สองสาม นาทีนะครับ ตอนนี้ผมมีสมองประมาณ สามร้อย กว่าเว้ย ผมสามารถปลดล็อกนะครับกรงเล็บอันใหม่ได้โดนี่กรงเล็บสีเขียวบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราปลดล็อกอันนี้แล้ว เราน่าจะข่วนได้เร็วกว่าเดิมใช่ไหม ใช้สมองหนึ่งร้อยรู้อะไรไหมมันเติมได้ทำไมกูไม่เติมล่ะ ฮ่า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 โอ้โหกรงเล็บแบบ super claw มีที่ไหนนั่นน่ะ ฟันเร็วกว่าเดิม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมึงเจอ <laughs> โอ้ Chainsaw Man Chainsaw Man มาแล้วไหนลองตีดูหน่อย auto train ไอ้เถื่อนนะเนี่ยเรา ไอ้เถื่อนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปลูกพี่รัวๆเลยแป๊บนึงปิด auto train ก่อนได้เวลาเปิดไข่แล้ว เอาสักฟองหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแค่ฟองเดียว เอาละหลับตาคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้น ขอร้องได้โปรดเอาแมวผีเวอร์ชันหนึ่งมาให้กับฉัน E
Brand new.
Epic โอเค คูณ สองจุดเก้า ไม่โอเค <laughs> ไม่โอเคแล้วไอเวนเดี๋ยวมาดูสถานที่ใหม่นะครับ จริงๆเกมนี้เรา rebirth ได้ด้วยนะ Oh my god ถ้าผมกด rebirth นั่นหมายความว่ากูต้องเริ่มหนึ่งใหม่อย่างนั้นเหรอ rebirth เลย โอ้ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าตัวเราจะ rebirth ไปแล้วนะครับ สมองยังอยู่ และที่สำคัญสัตว์เลี้ยงเรานั้นยังอยู่ ถือว่าฟาร์มได้ easy โอเค easy อยู่คุณผู้ชมอย่างนี้ ถ้าเราเปิด auto train ก็แป๊บเดียวอะแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้กลับคืนมาละ นี่ไงนี่ไง เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จริงๆเราสามารถ rebirth ได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง rebirth เลย ต่อไปเป็น หมื่น โอเค เดี๋ยวผมก็จะ rebirth ไอ้ตรง หมื่น นี่อีกรอบ มา rebirth yes ต่อไปเป็นแสน มึงข้ามขั้นไปไหนวะ เจอ rank ใหม่กูเป็นยังไงแฟนตาซีซอมบี้นี่ครับ นี่เป็นซอมบี้แบบแฟนตาซีเป็นยังไงล่ะ อืม ตายซะคุณเบลเรียบร้อย ต่อไปคุณซี ตายซะโหหกหมื่นเหรอ เยอะนะเนี่ย อืม ค่าทิ้ง บวกทีละห้าสิบนะครับ โอเค เท่ากับว่าเรากินสมองหนึ่งครั้งเราจะได้หนึ่งร้อยใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ แต่ผมคิดว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปฝึกตัวให้มากกว่านี้ มันจะได้เร็วกว่านี้นิดนึง ระหว่างที่เรานั้นฝึกไปนะครับ ผมอยากจะได้ โอ พี เพชรตรงนี้มากเลย คุณผู้ชมคิดว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่ากับการที่เรานั้นเอา Robux ไปทิ้งตรงนี้ ขอร้อง สัตว์เลี้ยงระดับเทพ
No.
พี่มึง อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดผมไม่ได้ เอ่อ ผมจะกรี๊ด ใช่ ผมจะกรี๊ด
No.
ว้าว เกมแม่งโคตรหลอกแดกเงินน่ะ ผมได้แบบ worst outcome เว้ย ทั้งสองรอบเลย แล้วคือมันเกือบร้อย Robux อ่ะ มันแม่งแพงชิบหาย มาฟาร์มจนหนำใจนะ ไข่ฟองหนึ่งหกร้อย แพงใช้ได้ บอสวูฟได้โปรด เอาบอสวูฟมา
Brand new.
legend เหรอ ไม่ legend yellow ผมได้ตัวนี้มา ไม่น่าเกลียดนะ ก็ไม่น่าเกลียด เอาอีกทีหนึ่ง
Brand new.
โอ้ ได้มาแล้วนี่ไง คูณเท่าไหร่อ่ะ นี่บอส โอ้ คูณ ห้าจุดห้า โอเค อย่างนั้นแจ่มเลยไปครับ ไปอีกโลกหนึ่งเลย โอ้ ประตูมิติ ว้าว Oh my god อีกไกลไหมอ่ะ มีอีกไกล แม่งมีอีกไกลเลยนี่หว่า ต่ำๆเลยสี่แสน สี่แสน ไหนลองดูดิ โอเค two hit ถึงจะโจมตีตรงนี้ได้ อ่า ไหวอยู่นะครับ ไหวอยู่ กินสมองทีได้สองร้อยห้าสิบก็บวกเป็นห้าร้อยโอ้ โอ้ โอเค อย่างนั้น ค่าความแข็งแกร่งผมหนึ่งแสน ผมว่าผมไหว ผมไหว มันไม่ได้เสียเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับ อีกอย่างมันคือเราตีไวอยู่แล้ว เพราะว่ากูนั้นโกง เอ้ย กูนั้นเติมเงินมา เนี่ยคุณผู้ชมดูพลังดิ สี่ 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 เหมือนคนสร้างเขาชอบเลขสี่มากอย่างนั้นเลยเหรอ พลังมันไม่ค่อยที่จะแบบห่างกันขนาดนั้นนะครับ ตอนแรกผมรู้ว่าเป็นแบบสี่แสนห้าแสนเลยอย่างเงี้ย มันก็ยังไล่เลี่ยกันอยู่ที่ประมาณสี่แสนถือว่าไม่ยาก ถือว่าไม่ยาก แถมไข่ที่นี่ก็ราคาถูกด้วยนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเอง ไม่แพง ไม่แพง
Brand new.
Legend yes กระต่ายหน้าโง่นี่ legend เลยเหรอ ไม่กอด
Brand new.
เยี่ยมได้ legend มาอีกแล้ว โอ้พระเจ้านายคูณให้เท่าไหร่ สี่จุดสี่ ถือว่ากระโปกมากเลยเพื่อน มากลับมาเปิดใหม่ แต่ว่าคราวนี้นะครับ ผมนั้นจะเปิดใช้อันนี้ด้วย เราจะมีโอกาสที่จะเปิดได้สัตว์เป็นสีทองครับผม เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ และหวังว่าเรานั้นจะได้ สีทอง
Brand new.
สีทอง
Brand new.
yes คือมันเป็นชื่อสีทองเฉยๆหรอ คุณผู้ชมเหมือนสัตว์ทุกตัวที่เราเปิดได้มันแค่ชื่อทองเว้ย เนี่ยแค่ชื่อสีทอง เอ้ยแต่มันคูณให้เราเยอะนะ คูณให้เราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ถ้าผมได้ Blue Rabbit สีทองมา
Brand new.
น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เอาล่ะเอา Blue Rabbit มาให้กู
Brand new.
ไม่ No Oh my god
Brand new.
โอเค ได้มาแล้ว แล้วมันชื่อทองไหมอะ Blue Rabbit นี่ไงชื่อทองจริงด้วย นั่นหมายความว่าผมไม่สามารถผสมพันธุ์กับตัวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้ แม่งเอ้ย พอพอเลิก เราไปอีกที่หนึ่งได้แล้วคุณผู้ชม โอ้พระเจ้า ไข่ฟองเท่าไหร่ เฮ้ยมันเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ ไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบมึงบังเลขสามเอาไว้ มันบังเลขสามเอาไว้ เนียนตายห่าแหละ อืม อยากได้ตัวนี้ Demon Ghost จะไปเลย
Brand new.
แม่งเอ้ย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆมันเป็นสีทองอ่ะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมเปิดมันทองโอ้เยี่ยมเลย
Brand new.
นี่เป็นชื่อทองด้วย มันจบแล้วมึงคูณสิบสองโอ้โห เทพแล้วอย่างงี้ ไม่นะ ไม่นะห้าล้าน ตรงนู้นสี่แสนตรงนี้ห้าล้าน พอจะฆ่าได้ ประมาณชาติหนึ่งนี่หกล้านเลย สุดยอดกูยอมแพ้ คุณผู้ชมครับสถานที่นี้นี่มันอะไรของมันเนี่ย ผมอยากให้คุณมาดูตรงนี้เจ็ดแสนห้าเอาจริงเจ็ดแสนห้าสมองเจ็ดแสนห้าเนี่ยนะ เลิกเล่น <laughs> พอกูเลิกเล่นคุณผู้ชม เนี่ยกับการที่คุณนั้นจะแดกสมองได้แต่ละอันเพิ่มแค่เจ็ดร้อยห้าสิบและตรงนู้นต้องการเจ็ดแสนห้ากูพอเลย เหมือนคนสร้างเขาพิมพ์อะไรผิดป่ะ ถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่เออเริ่มคุยกันได้ เจ็ดแสนห้าพัน ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถึงแม้ว่าโดยรวมด่านที่ผมเล่นมันจะแลดูไม่ใช่นะครับ แต่เกมนี้ถือว่าเป็นเกม simulator ที่ดี และที่สำคัญมันมี ยู จี ซี แบบ limited ด้วยถ้าเกิดคุณเล่นนะครับ แต่ผมขี้เกียจทำตามเงื่อนไขไง ก็เลยเออช่างมัน แต่ใครที่อยากได้ ยู จี ซี อันนี้ผมสามารถมาเล่นเกมนี้ได้ เพราะเกมนี้ไม่ได้แย่เลยครับ ไม่ได้แย่เลยลองมาเล่นดู